ดีเชียร์
คนพี่เต้ยเรียบร้อยยังคะ
ดี ดีเชียร์ตาโตๆนี่ขี้เล่นนิดนิด เชียร์บิดหันหลังให้อา
นี่เหรอคะ
อ่าอีกกลางขาเลย กลางไปแล้วโพสแล้วหันหน้ามาตาอ้าปิ๊งหนึ่งสอง ดี ดี มือยังงอเชียร์มือยังงอ
ด้วยค่ะ
อ่าทิ้งไปทิ้งไปสบายๆอ่าจะได้เล็ก พร้อม อ่ะสุดท้ายแล้วเชียร์ อีกนิดเดียวเชียร์หันหลังเหมือนเดิมนิดนึงเอามือจับมาที่ไหล่มือฝั่งนู้นอ่าแล้วบิดตัวมามองอาแล้วเหมือนแอนสะโพกเยอะๆโอเคแค่นั้นพอแล้วตาแบบ ฮะ อ่าแค่นั้นพอนี่ ขอดูแสงนิดนึงโอเคสวย สุดท้ายนะเชียร์ ดีเชียร์หันหน้าไปแล้วหมุนตัวมาแรงๆแล้วตาโตๆหนึ่งสองสาม
นี่เลยนะดีชอบ เกาหลีเกาหลีโอเค อ่าอ่า ได้ดี
หล่นหลุม สาวถึงขั้นไลฟ์สดเลยเหรอ
เต้ยมือใกล้มา
นิดหน่อย
น่า
มามา
อ่า
เออ
เออย้อนแสง
เออจริงๆเส้นเหงื่อได้ ปาดเหงื่อ
ฮะ อุ้ย
ปาดเหงื่อนิดนึง
อ่า
ตามมา
ย้อนแสงไปอีก
อ่าคนดูตั้งสิบคนน่ะ
ออกก็
ไม่เลยมันไม่สะอาด
เออ ไม่มันย้อนแสง
ดีหัวเราะหัวเราะอ่าได้เออชอบเลยนะขา นาเห็นถึงขาเลยนะ
อ่ะเต้ยครับเอ้ย
ดีเต้ยเต้ยไม่ต้องสนใจมันเต้ยเต้ยฝั่งนี้เต้ย
เขาไลฟ์อยู่ทักทายนี่หน่อย
ใช่อ๋อไลฟ์อยู่
เต้ยเต้ยทีเต้ยทีครับเต้ยทีกดหน้าเลยนิดนึง
นี่ไง
ทีครับได้นะ
เต้ยกล้องนี้ หล่อมากเต้ย
สวัสดีครับ
แฟนๆภาพยนตร์
มืดอะมืด
안 녕하 세요
บันเทิง นี่เราอยู่ที่ ที่ไหนกันคะ
เกาหลี
เกาหลีญี่ปุ่น
โอเคพอครับขยับนิดนึงนิดนึงโอเคพอ
ขอรีเฟก
แล้วบิดอะไรนิดนึงครับ
แรงๆหน่อย พูดแรงไป
พลังพี่โอเคครับมาครับ
นี่
น้มตัวผมนึงอ่าได้ครับผม ระวังหน้าผากนะ โอเคครับ เราจะนิ่งไหมดีแล้วครับมา
หน้าเริ่มมันแล้วนะ สั้นหน้าหน่อยเอาประมูลทิชชู่เต้ย
มาดีครับมาดีครับ
โหอยู่ในกางเกงเต็ม
อุ้ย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  อ่ะครับผมมาเลยเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม บิดอะไรมาแค่นี้นิดนึง อ่าได้ครับ ดีแล้วนะ ได้ครับหนึ่งสอง
แสงข้างหลังมันแรงเนาะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงผมดูแสงก่อน
ใช่
เต้ยอย่าเพิ่งไปนะ
ครับพี่แสงนิดพี่แสงนิดนึง
มีคนเมนว่า สวัสดี
พี่แสงนิดนึงพี่แสงนิดได้ครับ
สวัสดีครับหน่อยเต้ย
ดี
สวัสดีแล้ว
ลูกครับ
อ๋ออ๋อ
ได้ครับหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะฟอนฟอนเต้ยสวัสดีครับ
วันนี้กดใต้นิดนึง นั่งนิดนึงครับได้ครับ
อ่ะ
ทีครับอีกรูป ขอบคุณครับ
ถ่ายฉากเดียวแล้วก็ไปสัมภาษณ์ มืดมากเลยไม่เห็นเลยเลย
ไม่เห็นอะไร
มันย้อนแสง บอล มา
ถอยหลังอีกถอยหลังอีกถอยหลังอีก
เอาแล้วคนเมื่อกี้กำกับใครอ่ะพี่หนึ่ง
ล็อกนี่
เอาเหรอ
เนี่ยโอเคอ่ะโอเคโอเค
พี่ออยอยู่ไหนพี่ออยพี่ออยถ่ายรูป พี่ออยพี่ในเรื่องในเรื่องเชียร์ชื่อออย
อ่าไปเรื่อย
มันชื่ออะไรอ่ะ
พี่ในเรื่องเชียร์ชื่อออยไม่ใช่เหรอ
เออ
ๆเดี๋ยวนะ reflect นิดนึง ช่วยเต้ยนิดนึงเออเต้ยนั่นแหละ ดีเต้ยเต้ยไม่เครียดหน้าเออเอาหล่อไว้ก่อนเลย ดีนั่นแหละ หล่อมาก อืม ด้านข้างบ้างดีไงหน้านิดนึง นั่นแหละยิ้มยิ้มได้เออรอรอ ดี ปัดเหงื่ออีกข้างหนึ่งไม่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  เออ
ถ้าปาดเหงื่อจำเป็นต้องเท่ขนาดนี้ไหม
เท่เลย
ปาดเหงื่อจริงๆทำไงคะ
นั่นแหละ ดีนะไลท์
รูปไลท์
อืม ดีได้รอ เต้ยหน้าข้างเลยเอออย่างนั้นเลย เข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปอีก ไปโทษ
แรงไปเนี่ย
เดี๋ยวนะเอาหน้าอย่างเดียวเอาหน้าแรงเนี่ย เดี๋ยวนะ เต้ยหน้าข้างอีกเข้าไปใกล้อ่า ได้ มือจับมือจับ มือปัดมาโอเคอ่าได้ ตามมา ไม่รอให้มันรู้ไป นิดนึงอ่า ดี
เต้นด้วยนะเต้น
สุดท้าย
มีคนบอกว่าเมื่อคืนฟินคุณอัดกับคุณทรมากค่ะ
รอ ค้าง
นางเอกในเรื่องไม่ใช่เชียร์ใช่ปะ
โอเค ขอบคุณมากเลย
อีกทีสิอีกที
นี่ไปเรียกพี่เกตยังครับ พี่เกตเต้นฮีโร่
น้องเชียร์ค่ะน้องเชียร์
คงทอง
เออ ไม่ก็กองทิพย์
อุ้ย ปอยปอค่ะ
เดี๋ยวเชียร์อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้อ่าครับผม
เนี่ย
ฮัลโหลแล้วเอียงแล้วกดหน้าเราด้วยไง
แน่
โอเคครับหนึ่งสอง
แต่แต่เดี๋ยวต้องต้องต้องใช่
อดีตเนาะขอบคุณครับพี่นิววงศกร
โอเคครับ
พงศกร
นี่มันเต้ยพงศธร
แล้วน้องตัวให้
สวัสดีครับ
เอาแขนขึ้นมานิดนึง
สวัสดีครับแฟน
แขนข้างนี้ขึ้นเอามือเอามือมือโอเค
ๆภาพยนตร์บันเทิงนะครับตอนนี้ครับอยู่กับเต้ยพงศกรนะครับ แล้วก็เชียร์ที่คำพรนะครับกำลังถ่ายแบบอยู่นะครับเนี่ยนี่คือคนถ่ายแบบนะครับดูนะครับดูกล้ามขาของเธอนะครับกล้ามขาของเธอนี่เก่งจนตะคริวขึ้นแล้วนะครับ ยิ้มก็คอ
ปากก็ได้แต่ปากยิ้มนะคะ
ขึ้นคอดูดิความสามารถของเธอนะครับ สามารถยิ้มได้ด้วย
ตรงแล้วมือ
ได้ค่ะ
ด่าได้ด้วย โอ้รำคาญด้วย เขาบอกว่า
นี่
เกลียดเท่าไหร่ก็ยิ่ง
อันไม่รู้เรื่องเลยนะ
แต่ไม่เพี้ยนแต่เชียร์เคยเล่นมาก
โอ้โห
ดูหน้า ดูหน้า ดูหน้าของที่คำพรนะครับ หน้าใสมากเลย หน้าใสที่สุดเลยโอ้ยยิ้มไปเต็มที่
ปลอมมาก โอ้โหซูมขนาดนี้พี่ปูเล่นด้วย
เมียพี่ไม่รู้
คุณไข่คุณไข่
เต็มที่เลยจ้าที่คำพรเต็มที่เลย
ปูนั่นปูปยาหรือปูกองทองคะ
ครับ
เต้ยเต้ยเต้ยพอได้ละ
ดูเล็บเท้าของเธอนะครับ
ไม่ได้ถ่ายแล้ววันเนี้ย
ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาถ่ายนี่คือทีมงานวันนี้นะครับ เยอะแยะมากเลย กับผมเต้ยพงศกรนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอลาด้วยภาพช็อตเด็ดวันนี้นะครับ กับพี่ทีมงานทุกคนและขาอันน่าสะพรึงของที่คำพร
มันช่างเลือกช่วงเวลาที่ดีเนาะตอนที่แบบยิ้มไม่ทำอะไรไม่ได้อะ
บ๊ายบายอ่ะขอบคุณครับ
อันนี้คือไลฟ์เหรอคะ
ได้
คุยพี่เชียร์ด้วยอ๋อสวัสดีค่ะ
สวยเลย
อะไรอ่ะ เรียบร้อยยังคะเออสวยค่ะคุณ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
นี่ให้ดูเบื้องหลังนะคะ อยู่มาตั้งแต่เชียร์เล่นเบญจาคีตาความรักนะคะ ดูสิ
อะไรครับ
นี่
เกิดไม่ทันนะครับ เกิดไม่ทันนะครับเล่นเรื่องอะไรนะครับ
อะไรนะคะ
เกิดเกิดไม่ทัน
ไปขี้ไปค่ะ ไม่มีความปราณี
เกิดไม่ทันนะครับที่คำพร
เกิดทันแล้วสมองจำไม่ได้เปล่า
เห็นไหมเข้ามาอย่างนี้เข้ามาเข้ามาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้
รัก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 เต้ยอย่าเข้าไปในที่ไม่มีแสงแดดสิเดี๋ยวมองไม่เห็นอ๋อใส่เสื้อสีขาวเลยเห็นนะเนาะเนี่ยลำบากที่พี่เขาถือรีฟงรีเฟกเนี่ยไม่รู้จักรู้สำนึกอะไรคะเต้ยไปไหนอะ